ในวันนี้ก็ในวันนี้ก็อยู่กับ Jedi Channel ที่จะมาเล่น Minecraft นะคะนี่นี่เป็นการเล่นนอกโลกมาคือตอนนั้นผมหลงทางก็เลยหลงทางก็เลยมาขุดแร่เนี่ยแร่ผมขุดมาเนี่ยเอามาจากตอนที่ผมมันหลงทางนะก็คือแบบตอนตอนกลางคืนใช่ไหมตอนผมอยู่แบบบ้านใช่ไหมอ่าอยู่ในในป้อมปักในแบบที่แบบที่แบบเป็นเป็นหลุมแบบเป็นหลุมอะไรทุกข่าวอ่ะตอนนั้นผมแบบชอบเห็นคลิปใช่ไหมก็เลยทำการเดินตามใช่ไหมเพราะว่ามันเจอแลบปรสิตนะผมก็ได้เจอแลบเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่เป็นพิชิตนะเพราะตอนนี้ก็ทำการเริ่มต้นใน อี พี เป็น อี พี ที่สุดท้ายแล้วฮะ ท้ายแล้วฮะ อี พี สุดท้ายที่เรานั้นเป็น part ที่ห้า อี พี สุดท้ายที่เรา การพิชิตมาให้ได้ครับทำการพิชิต มาให้ได้ครับพิชิตแหละไม่ได้ครับนี่ก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะ ส่วนทองเนี่ยว่าเราก็น่าจะต้องการทำนะแต่ว่า เราก็เป็นคืนที่เราทำการนอนดีกว่าละกัน เช้าวันที่สิบเอ็ดวันนี้เราคิดว่าเราเริ่มต้นแล้วแต่ว่า เราเล่นหนึ่งร้อยวันไหมแต่ว่าเขาเล่นนะแต่ว่า เราก็จะเจอพวกซอมบี้มากันอยู่เต็มบ้านเลย ทำการคิดว่าเราให้มันเผาเราให้มันโดนเผาเลยละกัน นี่มารอเผารอ ว่าเหล็กทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์สำรองครับ เราทำการเริ่มต้น เราลองทดลองอาวุธใหม่ที่ไม่ใช่ iron ฮับที่ไม่ใช่ iron halberd นะแต่ว่า อาวุธที่ที่ใหม่ที่สุดและดีที่สุดนะเราทำการลอง ดูพบว่า จะลองทำลายมันของตรงข้ามนะ ชึบ ชึบอ่าโอ้โห แรงมากแต่ว่าผมก็ได้ธนูแล้วเขาจะทำเป็นการทำธนูดีกว่าว่าได้ลูกธนูมาจากแบบแต่ว่าเราแค่สำรวจนิดหน่อยเพราะว่า ตอนนั้นเราอุปกรณ์ยังไม่พร้อมเลยทำการเริ่มต้นครับธนู ตอนนี้ก็ได้ธนูเรียบร้อยแล้วฮะอ่าธนู ของเราเริ่มเริ่มพร้อมเต็มตัวค่ะเริ่มพร้อมฮะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คืออุปกรณ์นะ
โอ้ย
ครับ เริ่มต้นเดิน จากนั้นเราทำการออกเดินทางตามเข็ม ที่มันบอกไว้ฮะ ไว้อยู่ใกล้ๆบ้านครับ อยู่ใกล้ๆบ้านนั่นแหละ อันนี้พีนี้เป็นการ อี พี ที่จบนี่เป็นตอนที่สุดท้ายฮะ แต่ว่า จะอยู่ให้ถึงหนึ่งร้อยวันให้ได้ครับ วางแผนว่าหนึ่งร้อยวันนะว่าว่าแบบแลบมันอยู่ไกลๆบ้านใช่ไหมแต่ว่า ไม่ใช่นะครับอันนี้จะเป็นรวม รวม Parasite อี พี แรกจาก ของ อี พี แรกและจะได้เป็นรวม เป็น <coughs> รวมนะครับเป็นรวม Parasite อี พี Parasite ตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อี พี จนถึง อี พี ที่มันสักสี่หรือห้าเนี่ยไม่รู้ว่า จนถึง อี พี สี่ อยู่ใกล้ๆบ้านนะก็เดินตามไปแล้วกันนะครับ ใช้เวลาในการเดินทาง <coughs> ใช้เวลากับการเดินทางครับ เราดูบทสรุปว่านี่ครับเจอไฟแล้วนะผมไม่ได้ปักนะ มีป้ายด้วยนะนี่ครับทาง นี่ครับมีป้ายชี้ไปทางนั้นโอเคเราเดินตามถนนแล้วนะครับนี่ ทางมันจะขรุขระนะแต่ว่า จะขรุขระนิดหน่อยนะครับ ทางจะขรุขระนิดหน่อย โอเคครับในที่สุดก็เจอแล้วแหละนะฮะตรงนั้นอ่ะมันคือแลบให้ คือแลบทดลองนั่นแหละ ไม่ได้ไปสำรวจอะไรมากหรอก ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไปสำรวจมากหรอก ห้าถึงแล้วค่ะสำรวจแค่นิดหน่อยเราก็กลับมา คราวนี้เตรียมของมาเยอะมากเลยครับคราวนี้ เตรียมทั้งกระสุนทั้งอุปกรณ์มากมายฮะตรงนั้นน่ะมีบล็อกเหล็กเยอะมากตรงนั้นน่ะมีบล็อกเหล็กเยอะมากครับ เจอแล้วครับแบบ ที่ทางเข้า ทำการเข้าทาง โอเคนี่เราวันสำรวจสำรวจนะ สำรวจแลบดีกว่า เออไฟไม่มีใช่ไหมไฟ สำรวจทุกแลบเลยครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะ ไม่มีครับ ให้ครบนะ อืมไม่อ้อม เจอโกง ต้องการเตรียมบล็อกให้พร้อมก่อน บล็อกให้พร้อมก่อนครับ จริงๆไม่ต้องละ เราค่อยเอา ไม่มีอะไร ทิ้งไป เราค่อยมาสำรวจ โอ้ไฟทำไม มันก็เยอะเลยอ่ะ ไม่มีอะไร ทางขึ้นนะ เจอเพชรโอ้โหนี่ก็ได้เพชรเป็นไง เขาเข้ามาห้องนี้ก็อย่าลืมนะฮะมาขุดเพชรด้วยครับ ของดี ได้เพชรด้วย เก็บเพชรทั้งหมดเลยครับ ตรงนี้ได้เพชรตรงนี้มีเพชร ห้องน้ำไม่มีอะไร ไม่มีอะไร จะสำรวจทำไม โอ๊ย ของไม่มีอะไรนะ หาเจอตัวอะไรอะก็ยิงเลยนะ ไม่มี โอเคหมดแล้วชั้นนี้หมด เคลียร์มั้ย อืมน่าจะเคลียร์มาแหละเคลียร์หมด ไม่เหลือนะครับเคลียร์ไม่เหลือ ชุบ ไม่ขึ้นไม่ได้ โอ้ย ชุบ โอเคลอง ลึกเนาะ สำรวจทีละชั้นนะ มีชั้นขึ้นไหม ไม่มีอะไร เจ้าของ มันจะเข้าไหม จะระเบิดจะประตู เหมือนเดิมแหละ โอ้ เออของไม่มีอะไร โอ้โหนี่โอ้โหมีเตียง เป็นเตียง ชั่วคราว โอเคทำเป็น ชั่วคราวไว้ก่อนที่พักชั่วคราวไว้ โอ้จะลุกเหนือ ไม่มีกางเกงเลย มีกางเกงไหม ไม่มีอะไรบนห้อง ห้องว่างเปล่า หมดไม่เหลือ โล่งมาก ขุดไปไม่ได้เตรียมดาบมา เพราะว่าผมพูดตรงๆผมไม่ได้ผมไม่ชอบใช้ดาบหรอก ขุดไปเลาะไป โอ้นี่เป็นห้องนะ มันจะมีอีกที่หนึ่งอีกชั้นหนึ่งนะ จะเจอโอ้โห ของสูงของดีครับของดีของดีเก็บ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 ยังไงก็ต้องเก็บเนี่ยอุปกรณ์เพชรเนี่ยสำคัญมากสำหรับการถ้าถ้าโดนทำหลักถ้าโดนอะไรอะ ช่วยไม่ได้นิดนึง เรามาบุกโดยที่ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย แล้วก็อยากจะบุกแบบเร็วๆอ่ะให้มันจบเร็วๆอ่ะเพราะว่า ไม่เป็น อี พี ที่ไม่ไม่จบหรอกแต่ว่า วันที่เหลืออีก อีกเก้าสิบวัน อีก อีกแปดสิบเก้าวันข้างหน้าเนี่ยทำอะไรครับ อยู่บ้านเฉยๆเลย คิดว่าประจำวันแล้วกันนะ ห้องน้ำเอาไม่ใช่ห้องนี้ใช่ห้องน้ำผมวะ ไม่ใช่สิ ห้องนี้เราก็สำรวจหมดแล้วนะ อันนี้หมด โอเคขอกินให้ความพร้อมก่อน สิบเอ็ดนี้ ระแวงหมด ขี้กลัวเลย จะโดนหมีมันทำร้ายเปล่า เราจะต้องรอดแผนต่อไป yes เจอต้นไม้พอสิบเลยนะเจอต้นไม้บางอย่างแต่ว่าเราจะเก็บไว้ปลูกเหมือนเดิม เก็บไว้ปลูกเลย เก็บไว้ปลูก แต่ยังไงก็ยังคงเก็บไว้ปลูกนั่นแหละเพราะว่าต้องปลูกไว้แหละ ขอลองปลูกดูสัก สักอีกสักสักขอสักปลูกสักปีนึงหน่อย จะเกิดผลอะไรมันเกิดผลลัพธ์ยังไงบ้าง จะสนุกแน่นอนนะที่เนี่ยจะสนุกแน่นอน แต่เราก็มาในการสำรวจครั้งแรกนี้ หมดแล้วใช้หมดแล้ว ไม่มี หมด เฮ้ยว่าไปไปนอนไปเอา เตียงมาสักห้องหน่อย มีตัวอะไร มันมีสักห้องนะที่เราสามารถ เข้าไปนอนได้ สักห้องนะที่สามารถนอนได้ โอเค นอนนี่เลย เช้าวันต่อไปเจอกันในวันต่อไป วันที่สิบสอง แปดสิบแปดอีกแปดสิบแปดวันข้างหน้าเราจะต้องทำอะไรที่เหลือ โอ้ แต่ในแปดสิบแปดวันที่เหลือเนี่ยว่าเราคิดว่า เราควรที่จะทำการออก การออก ทำการเออ อะไรสักอย่างเนี่ยก็คือการ การสร้าง ตรงนี้ ห้องกล่องปริศนา มีอะไร โอเค เฮ้ย ของดีแมกมา เฮ้ยอันนี้ไปตกแต่งบ้านไง โอ้น่าไว้ตกแต่งแล้วแหละเก็บไว้ ควรไม่ได้ เอาไว้ครับ เจตนา ไม่ควรอยากจะเข้า ควรต้องเข้า โอเคหมด เสียงใกล้มากนะเอ้ยเป็นแบบอะไรสักอย่างอะ อะไรสักอย่างนะ กล่องบล็อกอะไร เอาให้หมด ปิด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  ฉันนอนไม่ปลอดภัย ชั้นต่อไป คุณต่อบล็อกเป็นชั้นอีกชั้นเท่าไหร่ โอ้ยชั้นเดียว โอเค โอเค ผมไม่สำรวจเพิ่มนะ ข้างล่างเดี๋ยวมันจะ โดนตัวนี้แล้ว ตัวนี้แล้ว ฆ่ามัน โอ้ของดี ลงหมดแล้วแหละ ที่เหลือคือโอ้ยจะเป็นหนึ่งที เจอของดี เจอเนื้อเจอของดีแล้ว ไปกิน ของสตาร์แท้ของที่อยากจะใช้คือ ระเบิด ก็อยากไม่มีไม่มีค่อยมีหรอกมั้ง ตัวนี้แล้ว เจอตัวนี้แล้ว อุ้ย เสีย อือ เดี๋ยวเราไปเก็บมาเอา เอ้ย อือ ไม่เอาแล้วไป หลังจากนั้นเราทำการ craft torch นะฮะ ทำการ craft torch แล้วก็ออกไปออกมาก็คือก็ทำที่เท่านั้นแหละ ที่ตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแปลงร่างอีก เขาไม่แปลงร่าง ไม่แปลงร่าง แปลกมาก ไม่แปลงร่างนะ ไม่แปลงร่างนะ ถ้าแปลกก็แปลกเลย โอ้โห เดี๋ยวเนื้อ จะโคตรเนื้อ โอเคโอเค เจอโทนเอาไปยิ่งนะถือว่าใช้ได้เลย โทเทมนะ เราเสียงแล้ว เจอไฟ หมดแล้ว หมดแล้วฮะเราน่าจะสำรวจหมดแล้วมั้ง โอเคเดี๋ยวว่าเราก็สำรวจหมดแล้วแหละ โอ้ยนั่นแหละ เอาเขากันระเบิดแล้ว เบรกแล้วนะ เอาที่คิดหมดแล้ว พิชิตหมดแล้วฮะ แล้วเราทำการเคลียร์หมด ให้เหลือนะครับ โอเคครับก็ถือว่าจบบริบูรณ์ใน อี พี นี้ แต่เจอตัว ใช่ไหม บ๊ายบาย โอเค เอาไปเลย ชนะหมดแล้วครับ พิชิตหมดแล้วนะ ผมก็ได้ทำการพิชิตหมดแล้วก็ได้ทำการพิชิตหมดแล้วฮะถือว่า รอดแล้วฮะแหวนอ่อน แต่ว่า monster ทำลาย monster มา รบกวน ฆ่ามัน เรียบร้อยนอน ได้ทำการนอนครับ เช้าวันที่สิบสาม ว่าเราเราสามารถทำทำลายสำเร็จแล้วครับ พวกที่มัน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 ออกที่มัน ที่มันผลิตเชื้อเรียบร้อยแล้วฮะหมดแล้วฮะทำลายแบบ สุก็สามารถทำได้สำเร็จครับก็ถือว่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่สนุกและ และมันและเข้มมากเลยครับแต่ว่าก็อยากให้ไทยทำอีกเนี่ยก็ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ติดตามช่องผมเลยนะครับและกดไลค์กดไลค์กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปอันนี้เป็น อี พี ที่ เราก็สามารถพิชิตอะไรได้หลายอย่างมาหมดแล้วค่ะก็ถือว่า จบแล้วก็บ๊ายบายขอบคุณที่รับชมมาใน อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ ว่ารวมว่าสนุกนะก็คือว่าเราสามารถ ทำลายพวกเชื้อปรสิตได้นะฮะ พวกเชื้อปรสิตที่มัน ลามมาที่มันทำให้พวกสัตว์ต่างๆกลายเป็นปรสิตแล้วพากัน ออกมาก็บ๊ายบายจากขอบคุณนะครับ